กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็ maybe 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 นะครับหรือว่ามันอาจจะอาจจะอาจจะนั่นเองแหมสามรอบกันเลยทีเดียว
ความจริงก็ว่าจะทำเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์ที่ลงวันอังคารเงี้ยแต่ก็
maybe maybe ก็น่าจะแทนกันได้อยู่นะ อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ไป น่าจะเป็นที่กระโดดแทมโบลีนหรือเปล่า โอเคไม่มีเสียงด้วย โอ้โหเฮ้ย เอะ <laughs> เพลงนี้ต้องเข้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อ่ะโอเค ถ้าผมใส่แปลว่าไม่ติด ถ้าไม่ใส่แปลว่า ผมจะร้องเอง
ติงตีนิดตีดิดิงตีดิตีดิดิ
อ๋อฮะน่าจะเป็นทางลาดนะครับ แล้วกำลังดันก้อนหินกันอยู่ งัดก้อนหิน โอ้โห 1,600 คอมเมนต์ อ่ะ มันต้องโดนอะไรสักอย่าง แต่ไม่น่าจะใช่คน เพราะถ้าใช่คนนี่เอามาดูไม่ได้เน้นอ่ะต้นไม้ หนึ่งเขางัดหินทำไมก่อน ปรับภูมิทัศน์เหรอ พื้นที่แถวบ้านตัวเองเหรอแต่ก็มันก็มีบีจริงๆนะครับ เพราะมันไปโดนต้นไม้ อือหือของที่สั่งไปกับของที่ได้มาไงสั่งของผิดเหรอ โอ้ไม่ใช่ อ๋อ สั่งของไป อ๋อกะจะได้เป็นแบบนี้ โอเค ได้หนู <laughs> คุณได้สัตว์เลี้ยงเป็นหนู1 EA มันไม่มีแคปชั่นให้อ่านนะครับแคปชั่นมัน maybe maybe อย่างเดียวเลยเนี่ย ความผิดผัว ผู้ชายผมขอโทษ ถ้าผัวผิดใช่ ขอโทษจบ ถ้าเมียผิด เมียขอโทษไม่ขอโทษเมียไปร้องไห้น่ารำคาญ แหกปาก โวยวาย พยายามจะหนี อันนี้คืออะไร paranoid ทำท่าจิตตก paranoid acting cute ทำท่าน่ารัก woman you don't leave me you don't อะไรวะ you don't love me ปากกามันบังผมอ่านไม่ออก <laughs> คุณไม่รักฉันแล้วอ่าฮะ คุณไม่สนใจฉัน you ignore me คุณไม่จูบฉัน ผู้ชายก็บอกที่รักผมรักคุณนะ แล้วก็มาจบที่ผู้ชายขอโทษ <laughs> ใครมีคู่นะครับใครมีเมียหรือว่ามีแฟนเนี่ย ผู้ชายอะเก็ตเลย อย่างนี้เลย ส่วนผมง้อ ผมง้อไปทางตลกอะง้อจนเขาโกรธเครียดเขาหัวเราะอะ โอเค50 50 50 50โอ้เห็นปกแล้วเราจะดูกันดีไหม น่าจะดีแหละ
What's this for?
อันนี้เพื่ออะไร
Oh, it's just to soak up the blood.
เอาไว้ซับเลือด
Nurse, this dentist, he's like a real good one, right?
Don't worry, Mr. Bundy. Doctor's just wonderful. Just look at these.
อย่าห่วงไปเลยคุณเบน ดี้
Oh, wow.
คุณหมอนั้นแจ่มมากดูนี่สิ
Yeah.
โอเค โอเคเห็นละ
Nice, white, firm. Those babies should last you a lifetime.
ขาว
I brush them every day.
I would too if they were mine.
โอเคเหมือนคนไข้จะเมายาเวลาไปผ่าฟันคุดนะครับอาการแบบนี้แหละแต่ คลินิกแบบนี้มันมีที่ไหนวะเนี่ย รู้นะคิดอะไรอยู่ โอเครีดผ้าเสร็จถอดปลั๊กโอเคเอาถอดแล้วกลับมาเช็คอีกถอด เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์วะ เอาถ่ายรูปเป็นหลักฐานว่าถอดแล้ว โอเคเอาไปด้วยแล้วกัน ถ้านายจะ ขี้ระแวงขนาดนี้นะ อย่าซื้อเลยเตารีดอะ ผมดูดีไหมอะ มัน NSFW อ๋อ ผมว่าผมไม่ดูดีกว่า คลิปนี้ไม่เคยเก่ายังไง
Leg locked. Up. 1,
หลุดอันนี้หลุดน่าจะหลุดชัวร์
3.
3
Okay. 4.
ไม่หลุดว่ะ
All right.
ยังไงอ่ะ
Hit it, big boy. See what you got. All right.
โอเค เหมื
Your turn.
อนจะท้า กันเอา
All right, now see, you see how I did it. Now let me see you do it like I did it.
โอเค
Arms out. All right? Like that. Yes.
โอเคให้จับแบบนี้
Pay attention. I told you how to do it. Now let me see you do it.
โอเคทำให้ดูแล้วโอ้ทูอ๋อสบายเลย
1.
ชิวเลย ชิวเลย อายนะเนี่ยแบบนี้อาย ไม่หยุดอีก ไอตอนแรกผมนึกว่ามันจะหลุดหลุดแล้วก็ตกอะไรแบบนี้
Forget it, man. Don't ask me for nothing.
ใช่ผมนึกว่ามันจะหลุดแล้วมันจะเฟล ที่ไหนได้ไม่ใช่ นี่แหละเสน่ห์ของ maybe maybe นะครับ ฟิชชี ผมว่า maybe maybe ควรไปอยู่วันพุธด้วยวะจริง <laughs> ไม่หรอกแต่บางอันก็ได้โธ่ อันนี้ผมไม่ดูแล้วไอ เบอร์ไว้เนี่ยผ่านดีกว่า
Come on. You got it.
อ๋อ
10 more. Yeah. Keep going.
อ๋ออ๋อ อ๋อ
Slow it down.
อ๋อดูได้ ไหมอ๋อดูได้ไหมเนี่ย
Slow it down. Slow it down. Slow it down. Good. Now stretch down, all the way down.
โอเคมันไม่เบลอน่าจะดู ได้
Stay there.
หวังว่าจะ น่าจะดูได้น่าจะลงได้นะ
Just one more second.
โอเคผมว่าดูไม่ได้แหละ เนี่ย แล้วแต่ละอันน่ะมันน่าจะดูได้ไหมเนี่ยเอ้า ลองดูสิ
Oh.
You're so tense.
Hey, do you guys do those, happy endings?
Happy
เออเสียงจังเว้ยอ่ะลองดู
endings.
Yeah.
I think I could do that.
อันนี้ผมว่าผมเคยดูแล้ว
Okay.
มันน่าจะจบอีกแบบ
Your dad is proud of you, Travis.
What?
พ่อ ภูมิใจในตัว
He's proud of you, and he shows all his work friends your webcomic.
คุณมาก
He reads my comic.
แล้วพ่อก็ อ่าน
I never even knew.
หนังสือด้วยหนังสือที่คุณเขียนนะครับ ดัฟนี่กูดูอะไรอยู่เนี่ย มันเมบีจริงไหมเนี่ยโอเคสัญญาอันสุดท้ายอีกสักอัน
In this household, we burn our poop. Yep, you heard me right. From solid to ash. How? This is the off-grid
หนักกว่าส้วมโรมันนะครับนี่คือส้วมอะไรไม่รู้ที่เขาบอก เขาจะเผาขี้ให้เป็นเท่าฐานให้เป็นถ่าน
Cinderella incinerating toilet. That means no septic and no water. Lift the lid, brace yourself.
ไม่ต้ อง มี
Hi, me. Grab yourself a liner, insert the liner, do the business.
ไม่ต้องมีน้ำนะครับ โอเค
Now it's time to ignite the fire.
ออกเสร็จ ปุ๊บก็
Ooh, fire! Did you see it? Within seconds, your poop is turned to ash. If you don't believe me, look at this.
โอเค
No odor,
จากนั้น ไม่มี กลิ่น
germ-free, and safe to touch. Ash.
แล้วก็จับได้สบะ หนักกว่าส้วมโรมันว่ะ ไอ้นี่หนักกว่าส้วมโรมันอีกเผาขี้ให้เป็นเถ้า โอเคนะครับก็สมควรกับเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ Maybe maybe เอาอะไรมาให้กูดู <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าไปสวัสดีครับเย้ part นี้มันแปลกๆว่ะ part นี้มันแปลกจริง